วันนี้นะคะเราจะพาสาวเหนือไปกินร้านอาหารเหนือที่เราไปบ่อยมากที่กรุงเทพนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไหนล่ะคะ
ม่านเมือง
เมื่อกี้เราสั่งอะไรมาบ้าง
สั่งจอผักกาดสั่งโคโฮแล้วก็ชุดออเดิร์ฟมีอะไรอย่างก็มีน้ำพริกหนุ่มมีไส้อั่วแล้วก็อันนี้โคโฮมาแล้ว
อันนี้คืออะไรคะ
ว้าวโคโฮนั่นก็
คั่วโฮะร้านเนี้ยให้ผักเยอะมากเลยผักเลือกได้ด้วยนะ
นี่คือโคโฮมันก็
คั่วโฮะ
อืม
อร่อยปะ
อร่อยจริงๆชอบ
นี่ทุกคนเราจะมาลองแกงโฮะ ข้นๆมาก อร่อย นัว รสชาติแบบครบรสอะ อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร
อันนี้คือจอผักกาดจอผักกาดต้องกินกับพริกแห้งนะน้ำมันแบบเจ้มจนมากเลย อืม เฮ้ยอร่อย
อร่อยมาก
อันนี้คือเหนือจริงๆเลย ใส่ฮาร์เลย
ปลาอ๋อปลาร้า
ใช่
ต่อไปเราจะมาลองจอผักกาด เปรี้ยวๆจอผักกาดรสชาติมันจะแบบเหมือนจับฉ่ายอะทุกคน
แต่ไม่แต่ไข่มันจะจืดอันนี้มันจะแบบเปรี้ยวเค็ม
นัวนัวๆเออเปรี้ยวเค็มนัวนัวเปรี้ยวเค็มน้ำข้นๆอุ้ยข้าวเหนียวคือแบบเขาชอบอะแบบเนี้ย ยำ
อุ้ยแต่อร่อยมันต้องใช้มือนี่หว่า
ฟันอย่างนี้
ทำงี้
เออ แล้วก็ อย่างนี้ จิ้มแล้วก็งี้แล้วก็กิน อ่า
อืมอ๋อกินผักด้วย
ผักด้วยเออ
ผักได้เยอะมาก
ได้เยอะจริง
นี่นะจ๊ะมาเป็นขันโตกเลยนะโอ้
ว้าวออเดิร์ฟเราสั่งมาชุดเล็กนะ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม
อันนี้น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู
แคบหมู
สามชั้นทอด
เออสามชั้นทอด
พริกหยวก
พริกอั่วใช่ปะ
ไส้อั่ว แล้วก็อันนี้เป็นหน่อ
หน่อไม้อั่ว
หน่อไม้ห่อยัดไส้อ่ะ
เออยัดไส้หมูอ่ะ
นี่ จิ้มแบบนี้
น่ากินมาก
อืม
อืมเข้มข้น
อุ้ย เผ็ดนิดนึงแต่อร่อยอร่อยมาก
อันนี้ไส้อั่วทุกคน ลอง
น้ำจิ้ม
อืม ไส้อั่วอร่อยมากเลยอ่ะ
เครื่องมันแบบละเอียดมากเลย
อืม แล้วแบบหนังอะมันบางๆอะต่อไปเรามาลองน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูนะทุกคน อืม น้ำพริกหนุ่มแบบขมๆนิดนึงอ่ะ แบบว่าเผ็ดๆ อร่อย อันนี้คือหน่อไม้อั่วนะทุกคน ข้างในมันเป็นไส้หมูอ่ะ อืม อร่อย มันคือแบบว่าไส้หมู แล้วก็ชุบแป้งทอดปะ
เขาเรียกว่าหน่อไม้ยัดไส้
ทุกคนอันนี้คือพริกหยวกกับไส้หมู อร่อยนะ ลาบเลือดเรามาแล้ว ดูดิ
ลาบลาบงัวดิบ
ลาบวัวดิบ
นี่มันต้องใช้มือแบบนี้นะถึงจะอร่อย
ลาบวัวดิบ
อุ๊ยหอมมาก
รสชาติถึงปะ เป็นไง เหมือนเหนือไหม
ก็เหนือเลยอ่ะ อืมหอมมากมันหอมไอเขาเรียกอะไรนะพริกลาบอ่ะ
อืมพริกลาบ ว้าว
ของโปรดทุกอย่าง
โอ้อันนี้คือลาบวัวดิบนะทุกคนดิบเลยนะสีแดง
ต้องกินกับผักเว้ย
แต่มันหอมมากเลย
มันหอมพริกลาบอ่ะ
ขมถ้าสมมุติว่าคนที่ไม่ชอบกินขมนะคะบอกพี่เขาได้นะว่าไม่ต้องใส่ดีมันจะได้ไม่ขมอันนี้เราบอกว่าถ้าใส่ดีนิดนึงเดี๋ยวมันก็ขมสำหรับเรามันไม่ชอบกินขม
บะมักกะ
แต่คนเชียงใหม่จริงๆอ่ะเขามาขมกันนะอิ่มไหมยัง
ยังบ่อิ่มเด้อเจ้า
ลำกะ
ทำขนาดจิ้นวัวดิบ
อันนี้คือ number one ของตัวกะ
ลำขนาด
ลำคณะ
คือลำแต่
ย่าจ๋าหันห้านาทีครัวปิดเอาอย่างเพิ่มเติมหรือเปล่าลูก
บะเอาแล้วจ้ะ
เออบาอะไร
เอานอกของวันยังจะเอาไว้ก่อนค่ะจองไว้ก่อน
เอาไหม
ครัวจะปิดแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เราก็เลยสั่ง ขนมหวานไป นี
อืมข่อดูหน่อย
มาแล้วมาแล้วฟักทองบวช
อืม
อืมขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยอร่อย ลองชิมอร่อยมากจริงๆละลายในปากอ่ะ
อืม เราก็ต้องลองแล้วล่ะ อืมนี่เราสั่งเฉาก๊วยลำไยสีทองเขาให้น้ำตาลทรายแดงมาด้วย
อืม ไม่ได้หวานมากอ่ะ อร่อยนะ
เฉาก๊วยอะหนึบมากสดชื่นรวมๆแล้วอร่อยทุกอย่างเลยทุกคนเรากินอิ่มเรียบร้อยแล้วร้านก็ปิดแล้วเรียบร้อยเหมือนกันร้านปิดสามทุ่มนะแต่ว่าครัวปิดสองทุ่มครึ่งอิ่มมากเลยแล้วก็
เราปิดแสงให้
อร่อยทุกอย่างด้วย
อร่อยมาก
เธอชอบไหม
หนูชอบลาบมากลาบงัวดิบใช่เจ้าผักกาดลำคะน้าไส้อั่วกับลำนะเครื่องมันเขาตำละเอียดอร่อยมาก
ลาบงัวดิบ ไส้อั่วเรา
มันนิ่มดี
ยกนิ้วให้อร่อยจริงๆ
หอมสมุนไพรด้วยเราจะถึงรถแล้วนะคะตอนนี้เราเดินกลับรถกัน
บ๊ายบายทุกคนไว้ครั้งหน้าเราจะพาไปกินอะไรก็รอดูนะคะทุกคน
ตามดูนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย